สะพานไหน สะพานดำบางซื่อ
สัญญาณไม่ดีด้วยเมื่อกี้
สะพานดำ
ทะเลอาสาล่าเหตุ ทะเลชิระ80 533สัญญาณไม่ถึงอะ ไม่ได้ฟังสะพานอะไรไม่รู้
สะพานดำบางซื่อไปดีกว่า
ใช่เหรอ ที่ไหน
ต่อเทปว่าสะพานดำ ไป
ใช่เหรอฟังถูกเปล่า
ถูก เมื่อกี้85 2 4แจ้งไงปฏิบัติการอยู่ที่
เคสอะไรผู้ป่วยว40
วัน70
จะทัน
ตัดเคสก่อนเข้าบ้านนะพี่ก่อน
สะพานดำตรงไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาสาสมัครที่มีสายพ่วง8 ป 4ก็ได้เคียงให้แยกปากเกร็ดขอสนับสนุนพ่วงแบตเตอรี่
ไม่เจอเหรอ
สายสมัครที่มีอุปกรณ์พ่วงแบตเตอรี่ว4ก็ได้เคียงให้แยกปากเกร็ดขอสนับสนุน แนว4สนับสนุนว6ชนีกรุงเทพเป็น แจ้งว่าอยู่ใกล้เคียง5แยกเลยเป็น
ทางก็เนาะ คดีอาสาล่าเหตุ
ขอรับแจ้งเพิ่มเติมอาสาสมัครสามัคคีอยู่รา15ครับสายพ่วงแบตจากขับรถ44 115รับสายพ่วงแบตจากขับรถ44 115ให้การช่วยเหลือยาไปแล้ว18 22 58
คดีอาสาล่าเหตุ
อาสา ล่าเหตุ
พร้อมวชิระ2821 80 152 ป10ใกล้เคียง ตลาดสะพานดำบางซื่อเปลี่ยน
821พร้อมจะได้
8152เปลี่ยน
สแกนรหัสไปด้วยดิ
เอ้าแจ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แจ้งไปไหน
ฮะ
ได้เหตุที่
ไม่ชาลี
สาเหตุพร้อมวัชระ 28 218 152กระดาษสา
อ๋อชาลีแก้ไปแล้ว
วชิระก็ไม่ได้แจ้ง
สมัคร 10 40
เพิ่งไปส่งเคสผู้ป่วยไง
22 59
จอดอยู่นี่เลย
ฮึบ
ตรง
ปากเกร็ด50 46ประเด็น
แจ้งมาปุ๊บนำมาเลย
ชุดยังไม่พร้อมเลยเนี่ย
ไม่ถึง5 นาทีถึง
เพิ่งออกมาจากบ้านไง
ตรงบ้านนี่เลยบ้านนี่อยู่ในซอยเนี่ย
อ๋อ
รถทหาร
รับแจ้ง ตอนกี่โมงศูนย์ไม่ได้รับแจ้ง
อันนี้คือรถเจ้าของรถกระบะที่เลี้ยวเมื่อกี้ คนนี้ เจ้าของที่กระบะที่เลี้ยวเมื่อกี้ทำแล้วเขาก็เบรกกระทันหันล้ม
แล้วพี่มาฝั่งไหน
มานี่ผมจะกลับรถไง เขาว่ามาเรื่อยๆแล้วเขาก็คงเบรกมือเบรกหน้าแล้วล้มเลย
เขาขับมาฝั่งนี้ แล้วเขากระบะมาฝั่งนู้นจะกลับรถตรงนี้
อันนี้พี่เรียกประกันยัง
กู้ชีพชลประทาน
เรียกประกันยัง
ยืนยันเสียชีวิต
มันไม่โดนรถ
ไม่ได้โดนรถไม่ได้โดนอะไร
ไม่ใช่
มันห่าง
ถ้าถึงสนอ่ะสนเขาก็ตีพี่ผิดดีเพราะว่า
ผมเลี้ยวเข้ามาอย่างนี้แล้วผมเปิด
พี่ขับรถ อ่า
ใส่แมสนะพี่
อะไฟเลี้ยวเข้ามาอย่างนี้แล้ว
ไม่พี่เข้าใจไหมว่าเขามาเลนตรงเขามาถูกแล้ว
เขาเข้าใจว่าเขามาเลนตรงก็คุยกัน
คือเขามาเลนตรงอ่ะเขาจะถูกแล้วพี่อ่ะกลับรถอ่ะ
เขาเป็นเลนเอก
ครับ
ตำรวจเขาตีพี่ผิดคือปาดหน้า เพราะผมอ่ะเพิ่งโดนปาดหน้ามาเหมือนกันตำรวจเขาตีให้ลดความบาดเจ็บ
ครับครับเข้าใจนี้เราคุย
พี่
รถคันนี้ยังสุดอ่ะ
กัน
คือให้พี่อ่ะ
มีถังดับเพลิงด้วย
ไหนอ่ะ อ๋อ ก็ฐาน80เหมือนกันนะ <laughs> 80 33
80อ๋อฐานเดียวกับพี่เลย
อืม
85 33 80 เวลา
อืม เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนแล้วเนี่ยรอรหัสใหม่เนี่ย
แกเป็นคู่สายกับคนเนี้ย
อืม
แล้วเวลาไป
เห็นอยู่เห็นไปด้วยกันทุกทีอ่ะ
เวลา
ไม่80 33ไง
แล้วเวลาแจ้งปฏิบัติการอ่ะเขาจะหลงนะเขาจะบอกว่า85 33
หรอ
เออ
เวลาเขาเนี่ยปฏิบัติการอ่ะแกก็85 33ไหม
ได้ให้ชอบหลงทุกที
แกชอบพูดตลอดอ่ะทุกไม่ต้องหลงอ่ะทุกครั้งอ่ะ
เออ แต่
ดี
แก้ทีหลังไง
แล้วกระบะคันไหนอะพี่
กระบะคันสีขาวเขาขับรถมายังไงเขาก็ผิดยังไงตำรวจถ้าตำรวจมาเขาตำรวจ
อ๋อ
ตีผิดอยู่แล้วไง
อืม
ตอนนี้ก็เพิ่ง ไปโดนมา
<laughs>
กระบะปาด หน้าอย่างนี้แหละ
อ๋อ
แล้วนี้ก็เบรกกระทันหันเราล้มตำรวจก็
ล้มเหรอ
พรบกับพรบรักษา ใช่
ไปโรงพยาบาลแล้วพี่ ไป
นี่เสือดำอยู่ใต้เบาะนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรตลาดสะพานดำเหรอ
ตลาดสะพาน
เห็นมันมีอีกที่หนึ่งเหมือนสะพานดำใช่ไหม
สะพานดำ
แบบเนี้ยพี่บอยแบบเนี้ยคือเขาเพิ่งเขากำลังจะเปิดแล้วนะ
ใช่
เห็นเวลาเนี้ยเขากำลังจะเปิดนะ
ฮะ เปิดตั้งแต่ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่เขาเปิดขายกี่โมงนะตีเท่าไหร่วะ ตี 3มั้งตี 3ถึงกี่โมงอะ8 โมงมั้ง